สวัสดีค่ะ
พ่อในห้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่
อย่าเอาแผ่นยาวไปเด้อมันเกะกะ
เพื่อเอาแผ่นสั้นสามสี่แผ่นห้าแผ่นนั่นละ
นี่เอามาใส่เลย
ที่หาแผ่นน่ะนะเอามา
พอ
ใส่ในไม้ก่อยนี่นะ เออ
เบื้องเอาไปข้างหน้านี่ก็ได้
จะใส่ของที่ตรงนี้แล้ว100ที่เป็นร้อยที่ตรงนี้
บอกให้ยกของไม่ได้บอกให้ยกกล้อง
ว่างเลย
เอาวางนี่ละวะ
ว่าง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 
เออเอาว่างข้างๆ
เอาไปทางวาง
เออผมยามกัน
วางนี่บ่ไอ้ชิดวางนี่เหรอ กระเบื้อง
กระเบื้องเหรอ
เออ
คิด
วางนี่เหรอวะ
นี่นะ
เออนะเออเดี๋ยวพี่เอาบล็อกออก
ฮะ
เดี๋ยวมันจะแตก
แตกได้
เอามันว่างเสมอกันพี่
เออมากเหมือนกันแตกได้
ถูกนั่นแหละ เอาให้มันว่างในสองแถวเด้อ ว่างขยับไปอีกหน่อยพี่ มันได้สองแถวเออโอเคพอแล้วพอแล้วเออนั่นแหละ
โอ้โหยกคนเดียว
โอ้ยขอยกผู้เดียวแล้วนี่ขอยกซอยพ่อข่อย
เมียนบอก
เออ
เอามาเราไม่คนเดียวแล้วเราอ่ะ
นี่แหละเขาไปพ่อข่อยยกอันกระเบื้องนี่ละ
ไม่ได้ไม่ได้
สองคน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 เจ้าอยู่ที่นี่ข้ามบ่
เอาสองคนเอาคอยวาง
เออ
โอ้
นี่แหละข่อยไปยกซอยพ่อข่อย
บ่
ไปยกกระเบื้องนี่ละ
เอาพ่อแม่เขาเป็นลูกเจ้าบ่
ฮะ
พ่อแม่เขาเป็นลูกเจ้าบ่
โอ้เมีย ข่อยพัดพากันมา40 กว่าปีกูเด้
บอก
เออ
เรากำลังคิดทาง
แล้วก็หัวงี้แค่ก็หันไปคือค่ะ
เฮ็ดเลย
โอ้ตายหัวซัก
เลย
มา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 
เกือบเป็นดำแน่แอดมินหน่อยเลย
เอ้ยสิคุก
นี่แล้ว
กระเบื้องเนี่ย
แล้วอันโยกโคกมือเจ้านี่แม่ควรอนุญาตแล้วอุ้มบ่แพ้โคกใหญ่กว่าคนพุ่นน่ะ
ไหน
นั่น
เป็นไงครับเป็นไงมาอยู่ตรงหน้า
นะ
บ่สวยรู้ยังได้กินบ่
โอ้ยไม่ใช่เพิ่งอยู่อยู่มานานแล้ว
ต้องให้การให้งานนะเจ้าเนาะ
โอ้ยอยู่มานานแล้ว
สิละ ธรรมดาละ
อยู่บ้านก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย
ต้องมาใส่แรงงานนี่ละเจ้า
เมียไปนั่นอะไร
อยู่บ้านก็ยิ่งหนักกว่านี้ตี 2ค่อยลุกไปกรีดยางแล้ว
เอาอย่าชี้ยกนะแม่
ไหน
ก็ยกอยู่เด้โอ้ยบ้า
โอ้
ไม่มี
เป็นลายหรือเปล่า
คงเบิดเลย กระเบื้องไล่คนเลย
ยามานี่
บ่บอก
มานี่หันหลังแม่
เอา
เออ
เออหันหลังหันหลังไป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 ถอยออกถอยออก
อะไร
ถอย
มากระชิดไปหน่อย
เอาไปในบ้าน
โอ้แข็งแรงจัง
เอามาดึงไปแม่
เอาสองคนเอาสองคน
แต่สองคนหันหลังกันดึง
เจ้าถ้าแบกปูนผู้เดียวนี่
ค่อยชอบแพ็คคู่ค่อยไม่ชอบเดียว
คู่เดียว
ไม่เห็นแล้วในกองเถอะ
เอาพี่แอนเอา
โอ้เอาเลยเอาเลยใครชอบหนักๆก็เอาไปจัดไป
แรงเยอะนะเนี่ย
จัดไปเด้อ
ระวังระวังครูเลย
เนาะ
เออนั่นแหละ
เนี่ย
ไปไปแบกไป
มาเด้อมันเป็นคู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไว้ข้างใน
สองเนาะ
เอาไปข้างใน
ข้างในนี่เนาะ
คอยนะเป็นคู่เด้อคอยนะ
ว่างให้มันได้อันเพื่ออันปูนกาวน้ำปูนกาวอีกแถวนึง
บอกเออเออ
มีแต่ปูสันใหญ่
ไปแล้วปะนะ
เฮ้ยโอ้พี่น้อง
เอาสองพอแม่นบ่
เฮ้ย
เอาว่างเออเอาสองกันได้โอ้แต่
เอาแตก
อ่ะแม่พี่หันไปพูดเออเอออ่ะปูนกาวปูนกาวพี่น้อง
เอาทีละสองเลยเอาแบบป้าดา
เออ
เอาแบบนี้นะ20 โลหนึ่ง
คอยก็ว่าย่านปานใด
ถอยออกก็ได้
คอยว่าย่านปานใด
อ่ะปุ๊ยกไปก่อนไม่เป็นไรให้กระโยนสะใจก่อนเออนั่นแหละ
ไปประเดี๋ยวย่าชีเสือน้ำมันเจ้า
ถ้าเป็นเงินเป็นทองมาคอยแบกไว้
มันอยู่งานเด้อไปขายเอาเด้อนะแก้เอามาเดี๋ยวป้าประตูล่ะ
ปุ๊มันโหลดให้แล้วด้วย
เฮ้ยโหลดให้แล้วเหรอ
อะไรนะ
ยังไม่ถึงเวลาโหลดให้แล้วเหรอ
เอาไปเอาเสื้อน้ำมันย่าชีมาหน่อย
เสื้อน้ำมันอยู่ไหน
อยู่ปากประตู
แก้เอามาเออล่ะ
ในที่สุดก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสำเร็จ
คนได้มาสองตัวนั่น
นี่ไม่ยากเลยนะคะ FC นี่เราจะเอากระเบื้องนะคะ ปูกระเบื้องห้องด้านในนะคะ
มีตามมา
ใส่แรงงานสวแล้วข่อย
โอ้โหนี่นะคะ
ย่าชีนะประโยคน้ำมูไป
ทำแบบนี้นะคะ
ย่าชีเลยยังอยู่เอา
นี่หลังคานะคะ โอ้ถ้าจะโล่งนะคะ FC โล่งโต้ลมเย็นสบายเลยนี่
เจอจะคลิปแล้วมื้อนี้ได้หาคลิปโอ้โหจะได้สองคลิป
ห้อง ตอนนี้น้องปูก็เอาเสือน้ำมันมา
สองคลิปคลิปละ5,000ไหม
คุม
คุยหรอวะ
เพราะว่าฝนตกนะคะ
คุยหรอวะ
เพราะว่าฝนตก โอ้ มองมาทางด้านนี้นะคะ ฝูงควายก็กินหญ้าสบายสบาย อุ้ยมีน้องหมา มีน้องหมาเลี้ยงควายด้วย
เอาคุ้มให้มิดได้หล่ะเอ้ย คุ้มมึงใส่ไหนมึงสาดเข้าคางสิ พื้อออกตรงกลาง โอ้ยมาเฮ็ดมาเนาะมาแยะคือเห็นเนาะ
อ๋อบอกว่าหลบหลบก็หลบนะคะ FC ดูสิ บอกง่ายสอนง่ายด้วยนะ
หนีจ่อย
บอกว่ากลับลงมากลับลงมาไม่ต้องขึ้นไปสูงก็กลับลงมาแล้ว
เอาขึ้นมาไหมพี่ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเออ นี่ละ
คนที่เลี้ยงควายก็สบายเลยนะคะ FC
เจ้าของเข้าหรอกนะใส่ไปโหลดของเพื่อน
สบายสบาย ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อย คุมเรียบร้อย
ไม่พี่กด
เอาเสื่อน้ำมัน
จะทำข้าว
มาคุม
ข้าวไปหน่อย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มาอยู่ในเฟรม
เราก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็ไม่ได้วิ่งก็ไม่ได้นี่มองเฉยๆไม่เห็น
แต่ขอทานนะ
มา มาเข้าเฟรมค่อยเนี่ย มาเข้าเฟรมค่อยเนี่ย
โอ้ มาไปทำให้แกหน่อยแล้วพวกเรา
มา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 
มา
นี่ยังวะขอท่านอีกแล้ว
นี่ โอ้
เออ
สุดยอดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ไปเราไปตรง
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เราไปที่ เก่าที่เก่า
ไปใช้อีกบันนี้โต๊ะอ่ะ
โน่นไงก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
ไปตำเมียง
อันนี่มีหมูบอผัดกะเพรากินเลยเด้อ เออ ไข่ดาวครับ
สั่งผัดกะเพราแล้วนะคะ
ฮะ
ผัดกะเพราไข่ดาว ตำเมี่ยงส้ม ตำเมี่ยงตะไคร้นะคะ
ติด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 
เราก็จะเก็บยอดกฐินนะคะ
ไม่คือ
กฐินริมรั้วของเรานี่ กินกับป่นกับแจ่วนะคะ FC เนาะกินกับป่นกับแจ่ว
เรามาแล้วตรงนั้นอ่ะฝนหยุดแล้วแดดออก
โอ้ บอกให้กลับนะคะ พากันถอยทับกลับเลยทีเดียวนะคะ FC โอ้โห เห็นภาพแบบนี้แล้ว ธรรมชาติจริงๆเลยเนาะ กลับแล้วไม่ต้องขึ้นสูง
ไม่ลกเองเหรอเนาะข่อยก็ยังลกเองเนาะ